เขมรจนตรอกอีกแล้วครับไทยแหกวงล้อมฮุนเซนเองก็บารมีแตกหงายท้องหงายไส้จนกับออกมา action ผ่านหน้าสื่อของลูกกันเลยทีเดียวพร้อมกับความเด็ดขาดของฝั่งไทยเราครับที่มีการระงับปล่อยเชลยศึกของเขมรหลังจากที่โดรนเนี่ยบินว่อนมามากกว่าสองร้อยห้าสิบลำในพื้นที่เขตชายแดนกองทัพภาคที่สองและก็กองทัพภาคที่หนึ่งเองซึ่งก็ยังรวมถึงมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับเขมรเนี่ยปล่อยให้ทหารไทยเก็บศพเองไม่ได้มีการเข้ามารับแต่อย่างใดของฮุนเซนเป็นเรื่องราวที่น่าสลดใจเหลือเกินนะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้หลังจากหยุดยิงครบไปแล้วเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามันยังมีประปรายไหมก็ยังมีแบบเสียงที่เราคุ้นหูกันอยู่แต่ไม่การันตีว่าจะเป็นเสียงอะไรในพื้นที่แนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ช่องบกแต่เรื่องราวที่สำคัญมากกว่านั้นครับก็คือล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับได้มีการตอบกลับฮุนมาเน็ตนายกของกัมพูชาบอกว่าการหยุดยิงเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้แต่ฝั่งไทยเราก็ถามกลับไปนะครับว่าแล้วใครเป็นฝ่ายขอหยุดยิงก็เป็นฝั่งฮุนมาเน็ตเองที่ออกมาขอหยุดยิงซึ่งยกแรกเนี่ยเป็นไทยเราที่ชนะไปได้ในเรื่องของสถานะทางการทูตเองขณะที่อีกเรื่องราวหนึ่งที่อัปเดตออกมาครับก็คือการปล่อยตัวเชลยศึกทหารกัมพูชาทั้งหมดสิบแปดนายกลับประเทศตามกำหนดการเดิมเนี่ยที่จะมีการปล่อยในวันที่สามสิบธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้ครับแต่หลังจากที่เราสังเกตการหยุดยิงครับกลายเป็นว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้ตรวจพบโดรนของกัมพูชาบินลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทยเราซึ่งเข้าข่ายละเมิดถ้อยแถลงร่วมกันหกข้อที่กำหนดไว้ว่าจะต้องเว้นจากการยั่วยุใดๆแล้วเรื่องนี้ครับไทยเราก็เลยระงับพิจารณาเรื่องของการปล่อยตัวเชลยศึกทั้งหมดสิบแปดนายเอาไว้ได้ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้กลาโหมของเขมรเองครับก็ยอมแบบยอมทุกอย่างจนตรอกถึงขั้นออกประกาศห้ามบินโดรนในประเทศโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการที่เราเนี่ยตีวงแหกเลยนะครับไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเนี่ยเขมรบินโดรนว่อนเลยแต่ว่ารอบนี้พอบินโดรนมาปั๊บเราแก้เกมทันทีต้องรอการปล่อยตัวใหม่สำหรับสิบแปดเชลยศึกของเขมรเองนะครับตอนนี้ก็ระงับไปก่อนเนื่องจากยังไม่มีท่าทีที่จริงใจต่อกันซึ่งหลังจากนี้ครับก็จะมีการหารือกันหลังจากปีใหม่คือมันมีหลายเรื่องมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดรนในเรื่องของทุ่นระเบิดเนี่ยที่เรายังไว้ใจเขมรไม่ได้เพราะว่าเขมรก็คือเขมรนะครับคือบอกอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งก็พูดอีกแบบหนึ่งปิ้นป้อนไปเรื่อยอย่างที่รู้กันตอนนี้ฐานให้เราครับเหยียบทุ่นระเบิดไปแล้วสิบเอ็ดนายก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกฝังในช่วงที่เขมรนั้นถอยร่นฐานแตกกระเจิงก็มีการฝังเอาไว้เพื่อป้องกันไทยเราเนี่ยเดินหน้าในระยะประชิดมากขึ้นซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับการเจรจาเนี่ยเราถือว่ากลุ่มความได้เปรียบไว้เยอะมากคือเราไม่ต้องรีบร้อนอะไรเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็สามารถยึดได้และบวกกับยังมีเชลยศึกสิบแปดนายนี้อีกเนี่ยในการต่อรองเราก็ถือไพ่เหนือกว่าฮุนเซนถือไพ่เหนือกว่าเขมรแล้วนะครับเพราะตอนนี้ตระกูลฮุนเซนครับต้องบอกได้เลยว่า พี อาร์ เยอะมาก action เยอะมากเนื่องจากการที่ไทยเราครับสามารถยึดพื้นที่คืนเอาไว้ได้หลายต่อหลายจุดแทบจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชาครับประมาณ เจ็ด ร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเนี่ยรายงานล่าสุดออกมาครับฮุนมาเน็ตกับเมียมีการลงพื้นที่เยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้เนี่ยการเยี่ยมก็ถือว่ากระปิดกระปอยมากนะครับแทบจะไม่ได้เยี่ยมเลยแต่ว่ารอบนี้มาเยี่ยมตั้งแต่สู้รบกันเสร็จสรรพส่วนฝั่งของฮุนเซนครับก็ได้มีการชวนทีมแพ็คของขวัญให้กับผู้ลี้ภัยร่วมกับลูกสาวของตัวเองที่คุมสื่ออยู่ในตอนนี้แล้วสถานการณ์ล่าสุดกัมพูชาครับมีการจัดงานทั้งประเทศนะสวดมนต์ใหญ่ให้กับดวงวิญญาณที่ชายแดนครับการที่ฮุนเซนบอกว่าเสียชีวิตไปสิบสามนายเนี่ยแล้วจะมาสวดมนต์ใหญ่ให้กับดวงวิญญาณที่ชายแดนทำไมนะครับโอ้โหมาลีเองก็บอกว่าดับไปทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบสองคนจริงหรือเปล่านะครับคือตั้งแต่ภาพ ไอ พี กันออกมาก็ประมาณ สี่ห้าร้อย แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับฮุนเซนตอนนี้บารมีแตกไปแล้วนะครับเนื่องจากเราเนี่ยยึดพื้นที่ได้หลายจุดโดยเฉพาะหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดเพราะว่ามีประชากรของเขมรเนี่ยอยู่ตรงนั้นเยอะจริงๆนะครับน่าจะเป็นพันคนได้นะแล้วเรายึดแบบเสร็จสรรพกั้นตู้คอนเทนเนอร์กั้นรั้วลวดหนามมันทำให้กระแสเนี่ยมันตีกลับไปทางฮุนเซนเยอะมากก็ไม่แปลกใจเลยที่ออกมา พี อาร์ ต่อหน้าสื่อกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ็คของให้กับผู้ลี้ภัยเอ่ยการลงเยี่ยมการที่รับบาดเจ็บเอ่ยกลายเป็นว่าจะคุมไม่อยู่แล้วในตอนนี้นะครับซึ่งกองทัพไทยเราเนี่ยก็มีการทุบแล้วสำหรับบ้านกำนันลีในพื้นที่บ้านหนองจานครับถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเลยนะของกัมพูชาหลังจากตั้งตังหงาอยู่นานสองนานครับรอบแรกเราก็ยังทุบไม่ได้รอบสองพอยึดได้เสร็จเนี่ยเราทุบทันทีเพราะตอนนี้เรายึดบ้านหนองจานได้แบบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีภาพออกมานะครับในการปักธงยุทธศาสตร์สำคัญวางลวดหนามล้อมพื้นที่วางตู้คอนเทนเนอร์ก็เลยทำให้เขมรเนี่ยเข้าพื้นที่ไม่ได้หลายต่อหลายจุดเลยซึ่งทัพไทยเราเนี่ยก็มีการรีวิวครับฐานเขมรที่แตกพ่ายจำนวนมากแล้วมันก็ไปโด่งดังในฝั่งของกัมพูชาเองในโลกโซเชียลของพวกเขานะครับก็สามารถลดความเชื่อมั่นและก็ความศรัทธาในตัวผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนได้เลยรวมทั้งกลุ่มเคลื่อนไหวเขมรครับก็นำประเด็นนี้ที่ฐานแตกเอ่ยเรายึดได้เอ่ยเนี่ยเรียกคะแนนนิยมเหมือนกันโดยอัปเดตล่าสุดของแนวชายแดนไทยของเราครับก็มีการระเบิดทำลายบันไดไม้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้นที่ปราสาทคณาเขมรหมดสิทธิ์ที่จะขึ้นมาปราสาทคณาฝั่งไทยเราได้ถึงแม้ว่าจะพยายามหาทางขึ้นต่างๆก็ตามครับแต่ตอนนี้เราก็มันยืนเต็มแนวนะในสันปันน้ำเนี่ยจุดที่เรายึดได้ส่วนใหญ่ก็เป็นจุดที่สูงคมมากกว่ายังมีหนึ่งเรื่องราวครับสำหรับตัวตึงตาเมือนทมซึ่งเราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีตอนนี้ถอดใจกันแล้วนะครับหลังจากปรากฏชัดว่าฝ่ายไทยเราครับกองทัพไทยเราเนี่ยยืนหลายร้อยนายเลยเต็มพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมครับเพราะก่อนการสู้รบสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตัวตึงทหารเขมรรายนี้ครับมีการปั่นป่วนยั่วยุทหารไทยเราเหลือเกินซึ่งรบกันรอบแรกห้าวันเนี่ยก็รอดแบบคาดไม่ถึงเหมือนกันแล้วรบกันรอบที่สองครับก็ยังรอดนะไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนซึ่งในช่วงการสู้รบกันเนี่ยก็มีการโพสต์ว่ากำลังจะออกไปปกป้องตาเมือนทมแล้วก็หายไปตลอดการสู้รบเลยจนจุดยิงเนี่ยก็เพิ่งปรากฏตัวสำหรับตัวตึงตาเมือนทมนะครับเรียกว่าก็ยังมีการโพสต์อีกนะว่าผมยังอยู่เสียไม่มีวันทำอะไรผมได้คือคือสถานการณ์ตอนนี้ตัวตึงตาเมือนทมเนี่ยเรียกว่าถอดใจไปแล้วนะครับการที่จะขึ้นมายึดมันแทบจะเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าปราสาทตาเมือนทม กำลังของเรามีเยอะมากๆหลายร้อยนายอยู่ที่นั่นก็เจกเช่นเดียวกับนายพลของเขมรเองครับอย่างตีเนียวงก็ปรากฏตัวออกมาแล้วหลังจากที่ไม่มีร่องรอยจากการรบเลยเพราะว่าเก็บตัวเงียบเนื่องจากโดนไทยเราเนี่ยจับตาอยู่เหมือนกันซึ่งก็เป็นนายพลเขมรครับผบ.พลน้อยสี่สิบสองที่มีการยั่วยุฐานไทยเราตั้งแต่พามวลชนเขมรขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาควายจนเกิดความตึงเครียดขึ้นบริเวณชายแดนพอมีการสู้รบกันเนี่ยก็ไปกบดานเลยครับเนื่องจากกลัวที่จะโดนปิดชีพเหมือนกับนายพลเขมรครับที่อยู่บนภูมะเขือก่อนหน้านี้ที่เราส่งกลับบ้านเก่าไปอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรานะครับคือพอหยุดยิงแล้วเนี่ยหลายต่อหลายคนที่เป็นตัวตึงเขมรก็ปรากฏตัวออกมานะแต่ว่าก็มีรายงานจากฝั่งกัมพูชาครับที่เป็นนักเคลื่อนไหวเองนะก็บอกว่าตัวเลขเบื้องต้นจากการปะทะรอบสองที่นับได้นะครับตอนนี้ฝั่งเขมรเนี่ยก็ดับไปแล้วมากกว่าห้าร้อยนายและก็ยังเสียพื้นที่เพิ่มเติมด้วยที่มันพีคที่สุดเลยก็คือกัมพูชาครับมีการทิ้งศพทหารตัวเองไม่ยอมรับกลับประเทศทำให้ทหารไทยเราเองครับก็ต้องนำไปประกอบพิธีกรรมเองหลังจากฝากไว้ที่โรงพยาบาลตราดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ไม่น่าทำจริงๆนะครับฮุนเซนเองไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะไม่อยากยอมรับอีกแล้วว่าเป็นทหารของตัวเองทั้งที่เราเนี่ยก็เก็บไปให้แต่ไม่มาติดต่อขอรับเอาไม่แปลกใจที่ตอนนี้กระแสเนี่ยมันจะตีกลับไปยังฮุนเซนไม่ได้สนใจทหารชั้นผู้น้อยเลยครับจะเสียชีวิตไปยังไงเนี่ยก็ไม่ติดต่อมาขอรับตัวเอาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำอย่างยิ่งกับทหารเขมรคือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็มีภาพหลายๆภาพออกมานะไม่มีการเก็บแต่อย่างใดต้องให้ครอบครัวที่เข้าไปเก็บเองในป่าย้ำอีกครั้งว่าครอบครัวนะเข้าไปเก็บเองในป่าในฐานที่มั่นตรงนั้นเลยมาต่อที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการกันบ้างกับการประเมินพื้นที่ที่เราสามารถยึดเอาไว้ได้ซึ่งก็เป็นการระบุจากกระทรวงกลาโหมของฝั่งไทยเราครับคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่เชิงสัญลักษณ์นะครับแต่ถ้าเกิดดูพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยที่เขมรเติมขึ้นมาเนี่ยหรือว่าลุกล้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ถือว่ายังมีอีกหลายจุดที่เรายังไม่ได้เอาคืนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในแผนอันดับแรกซึ่งแผนของเราเนี่ยก็ยึดจุดที่สำคัญเอาไว้ก่อนถ้าเกิดจุดใหญ่ที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ช่องบกเนินเจ็ดสี่ห้านะครับแม้ว่